ไปสางกอไผ่กันค่ะ มาตามยายมา สางกอไผ่กัน สางกอไผ่ ถึงแล้วกอไผ่ของเรา นี่ก็คือกอไผ่บงหวานนะคะ ปลูกไว้มีกอเดียวเองค่ะ ยายจะมาตัดต้นออกนะคะจะได้มีหน่อ ให้เรากินนะคะทุกคน ยายก็จะเอาหน่อที่เกิดก่อนออก ตัดกิ่งเล็กๆมันออกก่อนเนาะ เนี่ย ตัดกิ่งเล็กๆออก ให้มันเป็นลำสวยๆ ไม่ให้มันฉีกนะคะ แล้วออกดีๆค่ะ กิ่งที่เกิดก่อนเราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ กิ่งที่แก่ต้นที่แก่ค่ะ มองเห็นไหมคะ นี่ยายจะพาทำ มีใครจับกล้องให้ยายมันก็ลำบากหน่อยเนาะ มือถือยายก็ตีลังกาหลายครั้งแล้ว กลัวมันพังอยู่นะคะเนี่ย ขาตขาตั้งกล้องพาล้ม มองใกล้ๆเอาก็แล้วกันนะ ทำใกล้ๆเดี๋ยวกลัว กล้องยายล้มอีก สามครั้งแล้วที่ ดีนะที่จอไม่แตก <coughs> สางกอ เขาเรียกว่าสางกอไผ่ กอไผ่บงหวาน แต่หน่อมันเล็กเหลือเกินเนาะ เราจะตัดทิ้งแล้วเนี่ย ที่หนีบก็ไม่มีนะ ไม่ได้เอามาเออ ว่ามีแหนงด้วยเนี่ย หืม ลำบากลำบาก ตัดไม่ถนัด เออ เราเอาออกดีกว่านะต้นนี้นะ โอ้แข็งเลย แข็งนะ จะเลื่อยขาดไหมเนี่ย ไม่ใช่ของกล้วยๆเลยนะเอออีกหน่อยเจ็บเจ็บหัวเข่า อืม นี่ก็ของกล้วยๆมันไม่ใช่กล้วยๆแล้ว มันเป็นไม้เนื้อแข็ง เอ้ย เลื่อยก็ไม่คม หืม มีดตัดอะไร หืม เอา ตัดอย่างนี้แหละ โอ้ เป็นไม้ไผ่ที่แข็งโป๊กเลยอ่ะ ลำบากลำบาก ได้แล้วต้นหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าสางกอ เอาใบไม้เอาไปให้มันร่วงเป็นปุ๋ย คือ ต้นไผ่แล้วก็เอาไป ไปค้ำ ไปค้ำต้นไม้ได้ ไปปักเวลาชำต้นไม้อะ ปักชำยึดต้นไม้ต้น ไม่ให้มันล้มโอ้ยนะ ฟันที่หนึ่งไปโดนที่หนึ่ง ได้จังได ฮะ เอาเรื่อย จุ๊บ โอ้ยมาช่วยยายสางกอไผ่หน่อยค่ะ เอฟ ซี ของยาย เอฟ ซี ที่น่ารักของยายมาช่วยยาย สางกอไผ่หน่อยค่ะ ฟันที่หนึ่งไปโดนอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ ต้นหนึ่ง เอา สามต้น สางกอไผ่ ต้นนี้เราจะเอาออกเนาะ เอาออกดีกว่า รู้เขาสางแบบนี้หรือเปล่าเนาะ อะไรก็ไม่เคยทำ โอ้ยคันเนาะ เรานี่เอาไว้เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลำเล็กๆเอาออก นะคะ สั้นขนาดไหมคะเนี่ย นี่ โอ้ย เอ้ย ได้แล้ว เขาบอกว่าอย่าให้เอาไว้ติดก่อนนะ ยายจะเอาไปชำดีไหม ขุดออกเอาไปชำ เอ๊ะจะเสียมก่อนค่ะ ยายว่าจะจะชำ คำต่อค่ะ เอาขุด ขุดแล้วเราจะเอาไปชำ ต้นนี้ซื้อมา เขาขาย ต้นละร้อยนะคะ ซื้อมาจากนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้ย จะตายไหมคะเนี่ย มีดยายไปไหน ยายหามีดไม่เจอ โอ้ย โอ้ยฟันอีก โอ้ย ขาดสักทีสิคะลูก ได้แล้วค่ะ นี่ยายจะเอาไปชำ ไผ่บงหวานนะคะยังไม่ได้เคยกินเลยเนี่ย ตั้งแต่ปลูก มันหน่อไม่ค่อยเยอะ ดูหน่อนี้หักอ่ะ ทำไงดี เหลือไว้หนึ่งสอง สองสามลำก็พอแล้วมั้งเอาเล็กๆนี่ออกนะ หืม ฮะ ขุดได้หรือเปล่าเนี่ย แซะแซะ มันขุดไม่ได้หรอก ต้องตัดอย่างเดียว ได้สองต้นก็พอแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็มีหน่อโอ้ยมีราก ลองทำดูเนาะอันเนี้ย มีรากนิดนึง ขาดนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่หน่อมัน นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ตัด ตัดลูกเดียว อืม แล้วต้นเก่าเราออกหรือเปล่าเนี่ย ต้นแม่มันเนี่ย มันต้องตัดทิ้งไหมนะ เราก็ไม่รู้นะ กอเก่า นาง พิจารณา ว่าจะเอาหน่อไหนดี นี่ ฮะ ดีนะไม่ตีลังกาอีกนะกล้องอ่ะ คันค่ะคัน ห้ามตายนะกอไผ่ ยายไม่เคยทำ โอ้ยฉีกอ่ะ มันฉีก ไม่เคยทำไม่เคยทำ เราก็จะ เอาแกลบดำมาปก มาใส่ แล้วรดน้ำ สางกอไผ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายสางไม่เป็นหรอกค่ะครั้งแรกนะคะที่ยายสางกอไผ่ค่ะ ยายก็ทำได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้ไผ่เอาไปชำสามต้นค่ะ ยายก็ทำเป็น เอาใบรีใบออกนะคะ รีใบออกเอาไว้สำหรับ เราไปทำเป็นไม้ยึด เวลาเราชำต้นไม้เราก็จะได้เอา ลำไผ่ไปยึดกับต้นที่เราชำนะคะต้นไม้ที่เราชำนะคะ มีประโยชน์ค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะ ใบไผ่ยายก็จะให้มันร่วงก่อนค่ะแล้วเราจะ เอาไปหมักนะคะ กิ่งเราก็จะเอาไปทิ้งค่ะ สางกอไผ่วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ